สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะเด้อมื้อนี้ยายพรสิมากินหมักแง้วให้เบิ่งเลยจ้า หิวสมยังมื้อแลงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องแฟนเพจสุขุสุขคนก็ได้ ทาง YouTube เลยค่ะเด้อ ฝากอันติดตามส่องยายพรนอนหน้าจ้า YouTube เพจกะ ส่องยายพรนอนหน้าจ้า มาจ้ามามากินหมักแง้วยายพรค่ะ มายายพรแกะใส่ถ้วยกันค่ะ สิสดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ยายพรหิวสมแห้งแห้ง สุกแน่บ่สุกแน่พี่น้องยายพรหิวแห้ง สดพี่น้องมันก็ได้หิวแห้งเลย อืมนะ กินรสเลยพี่น้องไม่ต้องไม่ต้องกินได้ยังอิ่มไหม อืม แบบ พี่พรหิวสม อืมสามนิดเลย เลี้ยงกันลงเลยพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บมามาพี่น้องมามา กินน้ำยาพรนะจ๊ะ อร่อย ยายพรหิวสมคักมันนะ อืม แซ่บพี่น้อง กินมังเงี้ยเลยกินหมกม่วงตอนพี่น้องเด้อกินหมกม่วงให้เบิ่งนะคะเด้อ เบิ่งอีสอบปะสอ เห็นบ่พี่น้อง แจ่วไม่แจ่วข้าวคั่ว ใส่พริกใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาจ้ะแจ่ว ของสอบยายพร
หอมปลาร้า
แซ่บพี่น้อง อืม เห็นบ่บางแง้ว โอ้ยแซ่บ ยายพรสิกินมะม่วงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อกินมะม่วงแล้วกินมะม่วงเด้อบัดนี้ เฮ้ยหิวมะม่วงพร้อม ฟักฟักฟักพี่น้องยำยำมาสิเด้อค่ะเด้อ มะม่วงซอพี่น้องพอดีกินเลยหมักนิดหน่อย ขัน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 พี่น้อง สูตรหนึ่งเด้อค่ะ สูตรเกลือผงชูรส น้ำตาลจะสามอย่าง เอามือขันสิพี่น้องมันให้มันไปให้มันเป็นน้ำเป็นนวลกันเด้อค่ะยังแหนแซ่บอร่อย อืมค่ะ อืมแซ่บฮะ อีกก็จะพี่น้องเด้อ กินน้ำยายพรนะจ้า เนื้อสดยำแรง ค่ำเลยพี่น้องมืดเลยเด้อนี่ ม่วงพอดีเป็นตะแพงนะพี่น้องม่วงสอ จะต้องออกอยู่ มาเฮิมเลยพี่น้องขันคือยายพรนี่เด้อพี่น้อง ถ้าอยากแซ่บ อืม ไอ้พี่น้องเดี๋ยวให้หิวแห้ง ผักเออผักขันขัน น่ะพี่น้องเอาเกลือไข่เด้อยายพร เอามือเลยพี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บ มือขันเด้อยายพร เห็นไหมเสือมันเป็นน้ำสดๆหน่อยหน่อยมือพี่น้องแห้งแซ่บอ่ะนะ เห็นป่ะ อืม อืมแบบ เอ้ยพี่น้องหิวแห้ง ประมาณ เพิ่มล่ะ ม่วงเพิ่ม แซ่บ ตั้งหิวสมยำแรงพี่น้องยายพรมัน เกลือกระเบิดระบบกัน เอาแก้วผมเนาะโอ้ยแก้วพี่น้องเว้ยครับ ดูแก้วนี่คักแล้วพี่น้อง แต่ว่ายายพรทำมักแก้วนี่แล้วก็ อืม แก้วไปครับ อืม ครับ บิดมือเลย ยายพรหิวสม ขันหิวหมูห่วงสมกับบ่สมเด้อพี่นะ ง่าย อืม เอาหมาที่ไทยพี่น้องกินหมดกัน ฝานลอยเลย ครับ หิวสมเลยแซ่บๆห่ะ อืม อืมครับ
บักแงวน้อยจ้ะ บักแงวป่า อันนี้จะบักแงวใหญ่
นี่พ่อกินแหนมเงี้ยไง เงาะค่ะมันเด้อ
<laughs> แงวใหญ่
ตบท้าย ด้วยบังเงาะ อืมพี่น้อง บังเงี้ย คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะคลิปหน้ายายพรสิหาในกินแซ่บมาให้พี่เห็นน้องเบิ่งนะคะเด้ออย่าลืมฝาก ติดตามช่องยายพรนอนนา อัน YouTube เด้อค่ะเด้อเพจอันช่องยายพรนอนนาจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย